ครับในขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นาทีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานงานสุขีขอนี้ได้ร่วมถวายมุทิตาท่านเจ้าคุณบัดนี้อาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหารจุดธูปเทียนบูชาพระรัตน เรียนเชิญท่านได้ประนมมือ นอบน้อมแด่พระรัตนตรัยครับ ปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สัง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติตังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสร
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว
ให้พระสุธีวราภรณ์ เป็น พระราชวชิรกิจจาทร ตรีปิฎกคุณาภรณ์คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดพระบรมธาตุ พระครูประหลัดหนึ่ง พระครูสังฆลักษณ์หนึ่ง พระครูสมุทรหนึ่ง
ยันโต โพธิย วัตโน เอวังตวังวิชโย โหหิชย นรพันธเท ปะทักขิเน
ขอบพระคุณท่านผู้ราชการคุณอรวรรณเรืองวงศ์ซึ่งเป็นผู้มีจิตศรัทธาถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้า ทั้งสิบสองรูปที่ได้เจริญชัยมงคลคาถาครับ
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆา